ด้วยภาระที่ตัวเองทิ้งไม่ได้ไม่อิสระ อะไรคือภาระของเราคะอะไรบอกหน่อยค่ะฟังแล้วรู้สึกหดหู่มากเลยเนี่ย ทางออกมีเสมอค่ะถ้าบอกรันเดี๋ยวรันจะบอกให้ อย่าอย่าใช้คำพูดนี้ ไม่เป็นอิสระ ภาระที่ทิ้งไม่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรือเปล่าคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรืออะไรคะ มันมีหลายคนที่ที่ที่เป็นแบบนี้ค่ะคืออยากอยากจะมีแฟนฝรั่งไปอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมีภาระเขาบอกเขามีภาระเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แม่ป่วยติดเตียง พ่อแม่ป่วยไม่มีคนดูแลพ่อแม่แก่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแก้ให้เดี๋ยวจะบอกทางออกให้ง่ายนิดเดียว ทุกอย่างมีทางออกค่ะอ่าทุกอย่างมีทางออกค่ะอย่าไปบอกว่ามันเป็นภาระ ถ้าสิ่งที่เนี่ยเวลาเราพูดอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราบอกว่ามันเป็นภาระ ไม่เป็นอิสระว่าแล้วต้องเป็นแม่แน่ๆเราอย่าพูดอย่าอย่าคิดว่าเขาเป็นภาระค่ะให้เราคิดว่านี่คือนี่คือสิ่งที่เราต้องทำนี่คือหน้าที่ของลูกที่ฉันจะต้องทำอย่าไปคิดว่าให้มันเป็นภาระเพราะเราคิดแบบนี้เราจะรู้สึก ไม่ดีทันทีเลยเราจะรู้สึกว่าทำไมอะคนอื่นทำไมเขาถึงไม่ไม่ต้องมาเลี้ยงแม่แบบฉันต้องต้องมาเป็นภาระแบบฉันไม่ต้องมาอะไรแบบฉันทำไมทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วยหลายๆคนเป็นแบบนี้ค่ะอย่าอย่าใช้คำนี้ค่ะ บอกเลยว่า ให้เรา รู้สึกดีกับสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ สมมติว่าตอนนี้เราต้องเลี้ยงแม่ใช่ไหมเราจะบอกว่า โอ้ยมันเป็นภาระฉันอยากมีแฟนฝรั่งฉันไม่อยู่ต่างประเทศแต่ฉันไปไม่ได้ด้วยภาระทิ้งแม่ไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่า ไม่ อะไรไม่ทดแทนบุญคุณอะไรเงี้ยเราหลายๆคนจะเป็นอย่าบอกว่าเป็นภาระต่อไปนี้พูดใหม่ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องรู้สึกดีกับสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ค่ะตอนนี้บอกเลยถ้าคุณพูดว่าเป็นภาระเราจะไม่รู้สึกดีแล้วและการที่เรารู้สึกแย่เรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะพ้นไปจากตรงนี้สักทีนั่นคือความคิดลบที่มันลบสุมจากตัวเรามากเลยนะคะ แล้วเราบอกเลยคุณจะ ถ้าคุณบอกภาระสิ่งนั้นจะอยู่กับคุณไปตลอดไม่หายไปสักที จนเราบอกเลยถ้าคุณไม่รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้ คุณเป็นยังไงตอนนี้เลี้ยงแม่เลี้ยงให้มีความสุขถ้าเราทิ้งแม่ไม่ได้ถ้าเราหาทางออกไม่ได้แล้วมันมันชีวิตเรามันจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องเลี้ยงเขา เราอยู่กับเขาให้มีความสุข เราต้องยอมรับว่าเฮ้ย เขาก็เป็นแม่เราอะเราเราไม่มีใครเลี้ยงเราต้องเลี้ยงเราเป็นลูกอะ มันมันต้องเลี้ยงแม่ให้มีความสุขอยู่ แม่เขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดชาติแล้วค่ะเขาแก่แล้ววันหนึ่งวันใดถึงเวลาเขาก็ต้องจากเราไป อันนี้ทุกคนรู้ค่ะมันไม่ได้แช่งพ่อแม่ใครให้จากไปนะคะแต่ว่า เราแค่คิดแต่ว่าคิดแค่นี้เราก็รู้สึกดีแล้วว่า พ่อแม่เขาแก่แล้วเขาไม่ได้อยู่กับเราไปจน ตลอดชีพหรอก เขาแก่แล้วถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ต้องจากเราไปอยู่ดี เราก็เลี้ยงท่านให้มีความสุขแค่นั้นค่ะแล้วพอเรามีความสุขปุ๊บนะคะ พอมีความสุขปุ๊บ นี่แหละ เรามันจะมีทางออกมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามามันจะมีโอกาสมันจะมีอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องรู้สึกก่อนคือรู้สึกดีกับเรากับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ อย่ายอมรับด้วย ใจจำยอมนะคะเพราะการจำยอมนี่คือการเหมือนโดนบังคับ ไม่ได้ ข้างในมันไม่อิสระข้างในมันไม่รู้สึกมีความสุข เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะเพราะว่าถ้านั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเราต้องทำมันแบบมีความสุข พ่อแม่ เขาไม่มา เขาไม่มาอยู่อีกร้อยปีหรอก เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจากเราไปวันไหนเขาจะ เราไม่รู้แต่วันนี้เราอยู่กับเขาแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้มีความสุขค่ะแนะนำให้คิดแบบนี้ให้ยอมรับว่า เออต่อวันนี้ฉันจะเลี้ยงแม่แบบมีความสุขแล้วบางคน เลี้ยงแม่อยู่แต่ใจแบบไปไหนแล้วไม่รู้คือคือทำไปงั้นน่ะ บอกเลยถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่มีความสุขตอนนี้ค่ะ สิ่งดีๆจะไม่เข้ามาเลยมันจะยิ่งเพิ่มความทุกข์สิ่งที่เราไม่ชอบนั่นแหละค่ะเข้ามา โฟกัสสิ่งที่ไม่ชอบเราก็จะได้สิ่งที่ไม่ชอบเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้น ให้มีความสุขกับการเลี้ยงแม่นะคะ อ่ะเราไม่อยากมองใครอย่าไปคิดอย่างนี้ถ้าถ้าสมมติว่าเราอยากจะหาแฟนใช่ไหมคะแล้วเราบอกว่าติดภาระพ่อแม่เราก็ลองเปลี่ยนเราก็ลองเปลี่ยน เป้าหมายเราสิว่าเออเราต้องการฝรั่งที่ต้องการมาอยู่เมืองไทย เราจะได้ไม่ทิ้งแม่เราไปไหน เราอยากมีแฟนเราก็สามารถมีแฟนในขณะที่เราเลี้ยงแม่ได้นี่ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนเป้าหมายเราว่าเอ้ยเราฉันอยากได้ฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทย ถามว่าเอ้ยก็ฉันไม่อยากอยู่เมืองไทยฉันไม่อยากอยากไปอยู่เมืองนอก ก็ตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ย ตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องปรับปรับสภาพปรับความคิดเราให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เพื่อให้จิตเรามีความสุข พอสมมุติเรามีเจอคนที่แบบมาอยู่เมืองไทย เอ้าอนาคตมันก็ไม่แน่นอนค่ะเห็นไหมคนมาอยู่เมืองไทยเป็นสิบปีอยู่ๆเขาก็ย้ายพาลูกพาเมียกลับไปอยู่ประเทศเขาเราก็สามารถไปอยู่ประเทศนอกได้ นะคะทุกอย่างมันเปลี่ยนได้เสมอนะคะ บางคนเห็นไหมอยู่อเมริกาไปมีลูกมีเมียอยู่ไทยเป็นสิบปีเอาวันนี้ก็ นึกอยากย้ายกลับมาอเมริกา ถึงเวลาพร้อมแล้วก็ย้ายกลับพาลูกพาเมียกลับมาเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นเราถ้าเราอยากอยู่ต่างประเทศอะ เราก็ได้มาเดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนตามสิ่งที่เราเชื่อเองค่ะ เราเชื่อยังไง ยังไงเราก็ได้ไปอ่าถ้าเราอยากไปอยู่นะเดี๋ยวพี่นันทาแองเจิลเนี่ยพี่คนนี้ชุดสีฟ้าๆเนี่ยพี่นันทาแองเจิลจะจะแนะนำให้ดีมากเลยเขาก็เปลี่ยนมาจากคนคิดลบร้อยเหมือนกัน เขาก็ พลิกชีวิต มาเป็น แบบได้แบบชีวิตที่ตัวเองต้องการแล้ว อืม เหมือนกันติดทุกคนมีปมค่ะถ้าคนที่แบบว่าคิดลบๆทุกคนจะมีปมติดปมนั้นปมนี้ฉันติดเรื่องนี้ฉันติดเรื่องนั้น เห็นไหมคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาใหม่ อ่ะลองไปคุยกับพี่นันทาได้นะคะพี่นันทา เอานักเรียนไปสอนหนึ่งคน <laughs> ส่งสาวๆหลายคนไปแล้วให้พี่นันทาแบบ ปรับ mindset นะคะอันนี้ลูกศิษย์เอกเหมือนกันนะ พี่นันทาเนี่ยอ่ะไปเลยลองไปลองไปแอดไปคุยกันดูแล้วเราจะได้อะไร ใหม่ๆที่เราไม่รู้มาก่อน เราอาจจะเปลี่ยนชีวิตไปเลยก็ได้ อ่าเห็นไหมเราโอกาสนะคะ โอกาส มันมาจากผู้คน ได้เลยค่ะพี่นันทาอ่าลองไปแอดกันดูนะคะชื่อในเฟซลองไปทักกันดู แล้วก็ลองไป ลองไป ปรึกษากันดูพี่นันทาให้คำปรึกษาเขาหน่อย อืมใครที่แบบว่ายัง ยังไม่สำเร็จนั่นแหละพี่นันทานันทาแองเจิลนะเข้าไปเลยเข้าไปคุยกับเขาได้เลย เขายินดี จริงๆเข้ามาคุยกับรันก็ได้นะคะแต่รันจะไม่ค่อยมีเวลาตอบเพราะว่าคนเข้ามาเยอะมากวันๆรันก็จะตอบ อ่ามันอาจจะตอบไม่ทันแต่พี่นันทาเนี่ยเขามีเวลาเขาทำงานอาทิตย์ละสองวัน เห็นไหมตอนนั้นครูส่งน้องพาไปให้อ่าตอนนี้น้องพาเจอหนุ่ม อ่าชายในฝันแล้วนะคะเจอแฟนแล้วจะแต่งงานไปอยู่แคนาดาแล้วเห็นไหมนี่ก็เป็นลูกศิษย์ในคลาสนะพี่นันทาก็เป็นลูกศิษย์ในคลาสนะพี่ครูพาก็เป็นลูกศิษย์ในคลาสเหมือนกัน อ่าเรียนในคลาสแล้วยังยังไม่ get นะคะยังไม่ get อ้าวส่งไป ไปเรียน ไปเขาเรียกอะไรไปคุยกับคนที่เรียนด้วยกันนะมันมันมันแบ่งปันกันได้